จะข้ามกลับไปฝั่งนั้นนะ
เชีย
ค่อยๆไปนะระวังระวังนะขอก่อนนั้นเช้าไม่คอนี่เอียงก่อ
เชียมานี่มานี่มานี่ก่อนเชียอย่าเพิ่ง
เสียเจ็บเพิ่งไป
มานี่ก่อน
ไปให้พี่ป้าหัวพาไปก่อนพี่ป้าหัวนำหน้าไปช้าๆไปฝั่งฝั่งซ้ายหน่อยๆพี่ป้าหัว เออ
มามาตามพี่วัวนะ
อืม
มานี่มาตามพี่วัวนี่
ฝั่งซ้ายสิเชีย ตัวนี้เตะตัวนี้เตะตัวนี้เตะเออ
ไปเดิน
แม่งมาฝั่งนี้สิ มาฝั่งนี้สิเออ ฝั่งนี้ฝั่งนี้ เออเออไป
อู้น้ำใจ
อืม
เลยทีนี้ก็เดิน
ไปเออตรงนี้มันเอียงเอียงไปรอตอนนี้เดินได้ละ อืม
เขาทำมาได้
เว้ย <laughs> จำ แม่แม่ตกใจแม่เจสอตาแม่ แม่ทำทำไมแม่เซเซอ่ะฮะทำไมแม่เซเซ แม่เซเซอ่ะ แม่เซไปเซมาได้ยังไงอ่ะ รอด้วยเจี๊ยบไปถึงแล้วไปเจี๊ยบไปถึงข้างบนแล้วนะแม่เซเซนะไป โอ้น่ารอไปยอ โอ้ไปแม็กเซไปเซมาเลย ไปจึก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 แม็กเซเซไหม แม็กเซเซไหมแม็กเซไหม แม็กเซไหม แม็กเซเซโอ้ถึงยังแม็กถึงหรือยังอืม เชียร์วิ่งเล่นหลายรอบละ อืมถึงแล้วนะ ถึงแล้วถึงแล้วน้ำใส ดีแม็ก